เกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง แต่ตอนนี้เนี่ยตรงนี้มันมีแสงสว่างอยู่หน้าบ้านมีแสง ก็อาจจะทำให้ไม่เห็นชัดนะ เกี่ยวกับแสงสว่าง เวลาส่องไปที่ถนน เลื่อนดู ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือไฟหน้าของรถ Honda ADV สามห้าศูนย์ ซึ่งความสว่างก็อยู่ระดับนี้ นี่คือมองจากด้านหน้า แต่บริเวณนี้อาจจะ แสงสว่างโดยรอบ โดยรอบได้ เดี๋ยวคิดว่าเราจะไปเทสอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าแสงสว่างของตัวรถ ADV สามห้าศูนย์ ไม่ได้แต่งอะไรไม่ได้ทำอะไรเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง มาดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่ง พาไปดูที่มันมืดสนิทเลย เดี๋ยวเราไปเทสดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เรากำลังขับขี่บนถนน ที่มีไฟถนนแบบปกติแล้วก็มีแสงสว่าง ร้านค้าสองข้างทางโดยรอบ เพื่อนๆเห็นไฟหน้าถนนไหมครับ ก็มีความสว่างค่อนข้างมาก เพราะว่า มีไฟอื่นๆที่มาจากข้างเคียง แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ ถนนที่ไม่มีไฟถนนนะครับ มีแต่ไฟในส่วนของ ไฟหน้าเท่านั้น ก็จากตรงนี้เป็นต้นไปก็คือมีแสงสว่างโดยรอบน้อยนะครับ ก็คือเหลือแต่ไฟหน้าของรถ ADV สามห้าศูนย์ เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆดูไฟหน้าของรถ ADV สามห้าศูนย์ นะครับว่าความสว่างเป็นยังไงบ้างครับขณะขับขี่ เพื่อนๆก็ ตัดสินใจกันเองนะครับว่าความสว่างขนาดนี้เนี่ยเหมาะสม ขับขี่ในยามค่ำคืนไหมครับ หรือว่าจะต้องติดไฟสว่างเพิ่มเติม ก็ในความคิดผมผมว่าก็สว่างมากนะครับ ระยะในการสว่างเนี่ยก็คือมองเห็นด้วยสายตาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็สังเกตดูสองข้างทางของถนนเนี่ยไม่มีไฟแสงสว่างเลยนะครับ มีแต่ ไฟของรถ ADV สามห้าศูนย์ แล้วก็ไฟจากรถตรงข้ามนะครับ นี่เราพยายามจะมาขับขี่ในบนถนนที่ ไม่มีไฟถนนเลยนะครับ ก็พยายามจะหาถนนเส้นที่ไม่มีไฟถนน นี่คือความมืดเลยนะครับ สังเกตดูครับผู้ชม เพื่อนๆเห็นไฟหน้าถนนไหมครับ ก็คือไม่มีไฟแสงสว่างสองข้างทางเลยนะครับ ก็ รู้สึกว่ายังเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะจอด ในที่มืดมากก็คือไม่เห็นไฟแสงสว่างเลย เดี๋ยวผมจะปิดไฟหน้าให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
นี่คือ ความมืด
อันนี้คือถนนที่มืดจริงๆที่เราขับผ่านมามืดประมาณนี้เลยนะครับ
สังเกตดู เพื่อนๆดูว่านี่คือความมืดของที่
มืดประมาณนี้เลยก็คือว่าถ้าผมจอดนี่อันตรายมากเพราะว่ารถหลังมาเนี่ยมองผมไม่เห็นนะครับ
เปิดไฟ ให้ดู
ก็เราจะเปิดไฟให้ดูว่าความสว่าง
นี่คือ
ของรถ เอ ดีวี
หลังจากที่เปิดไฟแล้ว
สามห้าศูนย์เนี่ยสว่างแค่ไหน ผมจะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะว่า ความสว่างของมันเนี่ยถือว่าสว่างมากนะครับ
แสงลดน้อยมาก
ใช้ได้เลยในการขับขี่ยามค่ำคืนแต่ถ้าเพื่อนๆจะตัดสินใจติดไฟหน้าเพิ่มอีกสองดวง
ก็ ให้เห็นว่า รถ เอดี วีสามห้าศูนย์เนี่ย สภาพแบบ ไม่ได้แต่งไฟเนี่ย
ผมว่าก็แจ่มครับสวยงาม
แสงก็ประมาณนี้เพื่อนๆเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
สังเกตดูก็สว่าง
สว่างไหม
ก็ขออนุญาตจบคลิปการ REVIEW นะครับ ไฟหน้าของรถ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ในยามค่ำคืนในการขับขี่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ
เพื่อนๆอยากให้ REVIEW เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถ
อยากให้ผม REVIEW
เอ ดี วี สามห้าศูนย์
อะไร
ถ้าผมทำให้ได้
กับรถ เอดี วี สามห้าศูนย์ก็
ผมจะทำให้แล้วก็ลงคลิปให้นะครับ
คอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยนะครับ
ก็ทิ้งสิ่งที่อยากได้ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอ
จะทำ วิดีโอคลิปให้ดูนะครับ
นะครับ
ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็ จะรีบทำให้ครับอันนี้คือสิ่งที่
และกด Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แนะนำ ให้ผมทำ REVIEW เกี่ยวกับไฟรถหน้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นี้นะครับ ขอบคุณครับ